สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์นะคะ เศรษฐศาสตร์ของเราเนาะก็แบ่งตามเนื้อหาวิชาได้เป็นสองสาขาก็คือ หนึ่ง เศรษฐศาสตร์จุลภาค ศึกษาพฤติกรรมทางเศรษฐกิจของครัวเรือนนั่นเอง สอง เศรษฐศาสตร์มหภาค ศึกษาในส่วนรวมของระบบเศรษฐกิจหรือระดับประเทศ เศรษฐศาสตร์หมายถึงวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับการจัดสรรทรัพยากรในสังคมมนุษย์ที่มีอยู่อย่างจำกัด โดยนำไปผลิตสินค้าและบริการอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ที่มีไม่จำกัด วิชาเศรษฐศาสตร์มีความสำคัญอย่างไรบ้าง คือช่วยในการตัดสินใจของประชาชน ช่วยสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนเกี่ยวกับนโยบายของรัฐ ช่วยสร้างองค์ความรู้ในการบริหารงาน ช่วยสร้างผลประโยชน์ให้เกิดกับประเทศชาติ ปัจจัยในการผลิตได้แก่ หนึ่ง มีที่ดิน ผลตอบแทน ค่าเช่า สอง แรงงาน ผลตอบแทนคือค่าจ้าง สาม ทุน ผลตอบแทนคือดอกเบี้ย และ สี่ ผู้ประกอบการ ผลตอบแทนคือกำไร ปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์ได้แก่ หนึ่ง จะผลิตอะไร สอง จะผลิตอย่างไร และ สาม จะผลิตเพื่อใครนั่นเอง